หลายคนบอกว่าคอนเสิร์ตลูกอะแต่ละคอนเสิร์ตหรือว่าแต่ละงานที่ลูกไปออกอะชุดไม่ต่ำกว่า
400 ล้านบาท
ลูกหลานกระเทย10 ล้านอะนี่ลดมาให้แล้วนะ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
1ล้าน
ไม่รู
เห็น้ไหมพอ1 ล้านปุ๊บบีบคอเลยตอบว่าไงดีนะเวลาชุดคอนเสิร์ตแต่ละชุดวางแผนเองไหมว่าจะต้องประมาณนี้
ต้องดูก่อนว่าโชว์เราแบบว่า part นั้นเกี่ยวกับอะไรเขาอยากให้แบบว่าเป็นประมาณไหนใช่ครับแล้วก็จะดูแล้วก็เดี๋ยวก็
present อะไร
work กับสไตลิสต์ต่อเรื่องนั้น
ก็คือ
นี่ไงพี่สไตลิสต์อยู่ตรงนี้พอดีเลย
เมื่อกี้พอบอกว่า400 ล้านพี่เขา ไม่แปลก ใช่ไหมเกินนิดนึง
เกินนิดนึง
นี่เป็นไงให้มันรู้ให้มันรู้
ไม่ถ่อมตัวแล้วประมาณ1,000 กว่าล้าน
<laughs> ล่าสุดคือคอน2 วันที่เป็นขึ้นไปแบบใช่ไหมเลิศกี่ชุด
2 วันครับ 15
สุดมากเลยอ่ะ
ไม่อันนี้คือเป็นไอเดียของพี่เบลสุพล
คือเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแบบแต่บางชิ้นใช่ไหมคือเปลี่ยนทั้งชุดใช่ป่ะ
ก็เปลี่ยนทั้งชุดทุก3เพลงเปลี่ยนถึงที
ให้มันเลิศไปเลย คอนเสิร์ต7 วัน 7 คืนเหาะเหินเดินอากาศชุด 4,000 ล้าน เครื่องประดับ200 ล้านรถ500 ล้านบ้านหมื่นล้าน เอาให้มันสุดดูตรงโน้นดูตรงโน้น ดูสิเขาพูดไปเรื่อยถึงไหน